สวัสดีครับวันนี้พบกับสวนคุณกวางแชนแนลนะครับวันนี้นะครับเรามีบอนสีเยอะแยะมากมายนะครับมาให้ทุกท่านได้ชมกันเลยนะครับอย่าลืมนะครับอย่าเพิ่งปิดก่อนนะครับดูให้จบวันนี้มีเซอร์ไพรส์ตลอดคลิปเลยนะครับราคาถูกลูกไม้ยกสิทธิ์นะครับนี่และต้นนี้ก็คือณเมืองนนท์แผลงสวยมากๆเลยนะครับสำหรับใครที่ได้ลูกเข้าไปนะครับบอกเลยนะครับสวยจริงๆนะครับเอ้ามีอะไรบ้าง EP นี้ไปชมกันเลยครับสีต้นนี้นะครับเป็นศิลาหุ้มทองผ่าแผงนะครับนี่น่าจะมีอมเหลืองๆบ้างแล้วแหละนะครับนี่จัดไปครับศิลาหุ้มทองแผงกระถางนี้เป็นกระถางไซส์ใหญ่ 6 นิ้วเลยนะครับเอาไปตั้งแม่ได้เลยหรือจะไปผ่านะครับยิ่งผ่ายิ่งแผงสวยครับอันนี้เป็นความรู้เล็กๆน้อยๆนะครับเอ้าอย่าช้าเลยนะครับกระถางนี้ศิลาหุ้มทองแผงจัดให้พิเศษในราคาเพียง199 บาทเท่านั้นเองครับถูกมากจัดไปครับสีต้นนี้นะครับมีชื่อว่ามณีมันตรานะครับนี่ในตลาดก็ค่อนข้างมีน้อยนะครับเพราะว่าที่สวนก็มีต้นเดียวเหมือนกัน
ส่วนบอนครับ
<laughs> แต่ว่าก็อยากจะแบ่งปันบอนสีที่ยังไม่เคยได้แบ่งออกไปนะครับนี่มณีมันตรากระถาง6นิ้วนะครับจัดไปเช้าวันนี้เลยนะครับ199 บาทเช่นกันครับนี่นะครับเป็นสาวนครชัยศรีนะครับหน้าแผงนะครับหน้าเทพนั่นแหละนะครับสวยมากดูสิดูสิดูสินะครับกระถางนี้มี2ต้นนะครับนี่
ทางนี้
และอยากจะบอกว่ามีหัวใหญ่มากนะครับนี่เขาเคยยุบไปตอนหน้าร้อนเนาะนะครับแล้วก็ขึ้นมาใหม่บอนที่ยุบไปนะครับก็จะมีหัวไปสร้างหัวใหญ่ขึ้นนะครับกระถางนี้นะครับ2ต้นเลยนะสาวนครชัยศรี จัดไปครับ199 บาทเช่นกันครับต้นใหญ่มากๆเลยนะครับบุษรินดูหน้าความสวยของเขาก่อนนะครับนี่หลอดใหม่นี่เหลืองแจ๋วเลยครับนี่อ้าวจัดไปครับเช้าวันนี้บุษรินนะครับฟังราคาดีนะครับโปรโมชั่นต้นนี้จาก200แหละเพราะว่าเขาต้นใหญ่นะครับเอาไปเพียงแค่ราคา129
ต้นนี้นะครับ
บาทเท่านั้นเองครับดูความสวยของเขาก่อนนะครับบุษรินนะครับต้นใหญ่คอมแพคอุ้ยน่าไปประกวดเนาะใบเบี้ยไม่ทิ้งเลยดูสิใบเบี้ยไม่เคยทิ้งเลยนะครับนี่ จัดไปนะครับเป็นกระถางไซส์6นิ้วนะครับโวเคโนนะครับสวยมากๆเลยนะครับนี่เห็นไหมความงามของเขานะครับโวเคโนกระถางนี้เป็นไซส์ใหญ่นะครับไซส์ใหญ่มากๆเลยนะครับเอาไปในราคาพิเศษเพียงเช้าวันนี้เอาให้ไวนะครับมีต้นเดียวนะครับที่สวยแบบนี้คัดมาในตู้นี้ต้นเดียวเลยครับจัดไปเพียงแค่ราคา160
นี้นะครับ
บาทเท่านั้นเองครับสวยมากมีชื่อว่าพญาดำรงราชานุภาพนะครับสวยมากใบมันนะครับนี่บอกเลยนะครับว่ายิ่งโตยิ่งสวยนะครับนี่ใครชอบเลี้ยงบอนนอกตู้ต้องต้นนี้เลยนะครับแข็งแรงนะครับมากๆเลยนะครับเอ้าพญาดำรงราชานุภาพเช้าวันนี้นะครับผมเคยแบ่งไปในราคา300กว่าบาทไซส์ใหญ่ๆอันนี้กระถาง6นิ้วนะครับจัดให้พิเศษโปรโมชั่นเช้าวันนี้นะครับนี่พญาดำรงราชานุภาพใครอยากได้เอาไปเลยนะครับในราคาพิเศษเพียง
ต้นนี้นะครับ
250 บาทต้นนี้นะครับมีชื่อว่าโรสนะครับเป็นบอนใบกลมสวยๆนะครับกระถาง6นิ้วเลยนะครับตัวนี้ไซส์ใหญ่มากๆเลยนะครับนี่ดูความด่างของเขานะครับโรสบอนใบกลมใครชอบแบบนี้เอาไปทำเกสรทำดอกได้เลยนะครับเอาโปรโมชั่นเช้านี้นะครับเอาให้ไวมีต้นเดียวนะครับโรสสวยๆนะครับในราคาเพียงแค่250
บอนสีครับ
บาทเท่านั้นเองครับนี่นะครับเป็นลูกไม้นะครับใบแปลกดูใบของเขาก่อนนะครับสวยมากและที่สำคัญคือกำลังออกดอกนะครับใครอยากเอาไปผสมเนี่ยต้องต้นนี้เลยไปถึงเนี่ยยังมีเวลาอีกประมาณ10
บอนสีต้น
กว่าวันนะครับกว่าจะบานนะครับเอ้าจัดให้เลยนะครับนี่ ลูกไม้ต้นนี้ใครสนใจอยากได้ในราคากระถาง8นิ้วนะครับผมไม่สามารถที่จะเปลี่ยนกระถางให้ได้ต้องส่งแบบกระถางใหญ่ๆแบบนี้เลยนะครับจัดไปต้นนี้ในราคาพิเศษเลยนะครับ
ต้นนี้นะครับ
999 ครับเป็นไซส์กระถาง6นิ้วนะครับนางรากสดเทวีนะครับสวยมากนะครับแม่พันธุ์ของเราจะเป็นแดงฉ่ำแบบโอ้โหใบมันนะครับต้นนี้นะครับเป็นบอนที่ยังไม่เคยผ่าหัวมาก่อนนะครับนี่ประมาณเป็นปีแล้วนะครับยุบไปยุบมาจนหัวเบ้อเร่อเลยนางรากสดเทวีนะครับต้นนี้จัดไปในราคาพิเศษนะครับโอ้โหอ่ะ ผมขายราคาหัวนะมีหัวแน่นอนนะครับ250 บาทใครไวใครได้ครับมีต้นเดียวนะครับภาษาอีสานว่างามแท้งามแท้งามแท้นะครับนี่ชายชลสวยมากนะครับแล้วคนที่ได้ชายชลจากสวนเราไปนะครับโอ้โหเป็นฟอร์มประกวดสวยจริงๆนะครับเอ้าลูกแม่นี้มาอีกแล้วนะครับกระถาง6นิ้วนะครับไซส์สวยๆแบบนี้เลยนะครับนี่โอ้งามจริงๆนะครับเอ้าผมแบ่งให้ในราคาพิเศษเช้าวันนี้นะครับชายชลกระถางนี้นะครับ190 บาทเท่านั้นเองนะครับโอ้สวยมากเอาไปตั้งแม่นะครับสีเลิกงามกระถาง6นิ้วนะครับนี่เริ่มกัดเม็ดสีมาแล้วนะครับนี่เห็นไหมชัดเจนแล้วนะครับนี่สวยมากนะครับกระถางนี้นะครับเอาไปเพียงแค่ราคา190
คนที่อยากได้ครับ
บาทเท่านั้นเองครับสีเลิกงามกระถางใหญ่ๆเลยนะครับเป็นลูกไม้นะครับนี่สวยมากเลยนะครับนี่
บอนสีต้นนี้นะครับ
เอกลักษณ์ของเขาก็คือใบมันนะครับ ก้านดำแข็งแรงนะครับนี่ใบมันก้านดำแข็งแรงนะครับลูกไม้ต้นนี้ยกสิทธิ์ไปนะครับให้กับ FC สวนคุณกวาง Channel นะครับใครสนใจนะครับ ให้ทักมาถามราคาครับ <laughs> อีกต้นต้นนี้นะครับเป็นลูกไม้นะครับเป็นลูกของเจ้าสาวนะครับผมผสมเองนะครับนี่การันตีเลยก็จะมีป้ายแต่ว่าไม่ชัดเท่าเจ้าสาว
บอนสีครับ
เห็นไหมความคล้ายเจ้าสาวชัดเจนแต่สิ่งที่แปลกคือเขามีใบแปลกทุกใบเห็นไหมฮะเขาจะมีใบแปลกความชัดเจนของเขาคือใบแปลกใบแปลกใบแปลกนะครับแสดงว่าเขามีความชัดเจนเอาไปผ่าเผื่อนิ่งก็ไปตั้งชื่อเองได้เลยนะครับแต่ต้นนี้ยกสิทธิ์นะครับเป็นลูกไม้ยกสิทธิ์สวยมากเลยนะครับนี่ใครชอบสายเข้มๆนะครับแล้วก็แปลกๆนะครับเอ้าไม่ทิ้งใบเลยนะฮะดูคอมแพคมากนะครับเอ้าจัดไปราคายกสิทธิ์นะฟังให้ดีนะครับมีต้นเดียว350 บาทยกสิทธิ์ให้กับ FC ของเราเลยครับเคยตั้งชื่อลอยว่าฟ้าประทานพรนะครับ
ต้นนี้นะครับเรา
ความเป็นเจนของเขาคือเขาผ่ามาหลายรอบแล้วนะครับมาจบที่หน้านี้ล่าสุดสีส้มนะครับสีส้มตัวนี้ใครยังไม่เคยได้ตัวนี้สีส้มนะครับนี่ผมเสนอต้นนี้นะครับเป็นไม้ที่ไซส์ใหญ่นะครับนี่เห็นไหมฮะสวยเนาะ
สวยมากๆเลยค่ะ
ว้าวเลยนะครับเอ้าผมเปิดราคาพิเศษคุณกวางเขาบอกว่าเปิดเบาๆหน่อยเปิดเบาๆหน่อยนะครับเอ้าจัดให้เลยนะครับสวยแบบนี้150ก็พอครับมีชื่อว่า
สีต้นนี้นะครับ
Destiny นะครับนี่หน้านี้สวยผมจำได้ว่าผมผ่าแม่นี้มานะครับหน้าส้มนะครับแล้วก็มี ด่างๆแบบนี้ด้วยนะครับ Destiny หน้านี้นะครับการันตีความงามแน่นอนนะครับกระถางไซส์ใหญ่นะครับจัดให้นะครับในราคาพิเศษเช้าวันนี้นะครับ Destiny นะครับหน้าเทพแบบนี้เลยนะครับนี่เอาจัดไป225 บาทครับครับเป็นสีกาญจนาเจน2นะครับย้ำว่าเจน2นะครับโอ้ใบใหม่สวยมากเลยนะครับ
สีต้นนี้นะครับ
ไม้มีหัวนะครับบอนยุบนะครับบอนยุบไปสร้างหัวแล้วก็ขึ้นใบใหม่มานะครับแบบนี้เลยนะครับการันตีหัวใหญ่แน่นอนไม่เคยผ่าเลยนะครับสีกาญจนาเจน2ต้นนี้นะครับขายในราคามีหัวกับความสวยนะครับนี่เอาไปผ่าเลยนะครับจัดให้พิเศษเช้าวันนี้นะครับ299ใครอยากได้ทักมาครับเป็นลูกไม้ที่เราผ่านะครับเป็น
ต้นนี้นะครับ
ชุดแรกของสวนเหมือนกันนะครับเห็นไหมสวยไหม นี
สวยมากๆเลยค่ะ
่ ต้นนี้ถ้าสุดของเขาสุดเขาเลยนะจะมีสีเหลืองทองนะครับมีรูปให้ดูด้วยนะครับรูปสุดนะครับนี่แล้วก็ผมผ่ามาเจนนี้ก็คือเป็นชุดแรกนะครับมีลูกแบ่งนะครับใครอยากได้ลูกของต้นนี้ทักมาครับมีลูกแบ่งนะครับในราคาพิเศษแน่นอนนะครับนี่เป็นนพเก้านะครับเป็นการผ่ามาเป็นชุดใบแปลกอะครับ มันก็จะเป็นชุดนี้อยู่ประมาณ 3-4 กระถางนะครับผมเซลล์แล้วกันนะครับ นพเก้าใบแปลกนะครับ129 บาทนะครับ129 บาทมีประมาณ 4-5 กระถางเนาะจัดให้เช้าวันนี้นะครับมีชื่อว่า
ต้นนี้นะครับ
Good Day นะครับนี่สวยมากเลยนะครับใครชอบสีวินเทจนะครับต้อง Good Day เลยนะครับนี่เป็นไม้มีชื่อที่แบบโอ้ยสวยมากๆเลยนะครับอ้าว Good Day ราคาโปรโมชั่นเช้าวันนี้นะครับ ลงขายไซส์นี้กันอยู่ประมาณ 400-500 ผมไม่ขายผมให้ FC สวนคุณกวางต้นนี้ต้นเดียวนะครับจัดไปเช้าวันนี้นะครับ229 บาทครับ Good Day ใหญ่ๆไม้หน่อแบบนี้เลยครับผมบอกว่าต้นนี้เป็นทรัพย์ปูนผลเนาะผมขอแก้ชื่อนะครับจริงๆแล้วอ่ะชื่อว่าพบรักนะครับบอนสีต้นนี้ชื่อว่าบอนสีพบรักสวยมากๆเลยนะครับใครสนใจต้นนี้เอาไปเลยในราคาแก้ชื่อ99
ที่แล้วนะครับ
บาทเท่านั้นพอครับบอนสีต้นนี้นะครับมีชื่อว่านารีบูรพานะครับไซส์สวยๆเลยนะครับแบบนี้เลยนะครับนี่จัดให้พิเศษเช้าวันนี้นะครับนี่เห็นไหมใหญ่เนาะ อุ้ยบึ้มๆเลยครับเอาไปในราคาพิเศษนะครับนารีบูรพา80 บาทก็พอ
สีรัก
เอ่ยขึ้นแล้วไม่เคยพอนะครับมีเท่าไหร่ก็หมดทุก EP เลยนะครับต้นนี้ก็จะพิเศษหน่อยนะครับนี่ใบไม่ทิ้งเลยนะครับมีอยู่2 3 4 5 6 7 8 9นี่สวยมากๆเลยครับไซส์ใหญ่ๆเลยนะครับรักเอ่ยกระถางนี้เอาไปนะครับนี่ดูแบบนี้นะครับนี่เอาไปเลยนะครับพิเศษเช้าวันนี้นะครับต้นใหญ่ๆแบบนี้นะครับเพียงแค่75 บาทเท่านั้นเองลูกไม้ใบกลมนะครับนี่เหมือนดวงจันทร์เลยเห็นไหมครับสวยเนาะ
ต้นนี้นะครับเป็นลูก
สวยมากๆเลยนะครับ เอ้าพิเศษเช้าวันนี้นะครับ จัดไปนะครับอุ้ยอยากเอาให้เห็นใบนี้ใบนี้ออกเป็นเหลืองส้มเห็นไหมเหลืองส้มนะนี่
สวยมากๆเลยค่ะ
โอ้ไม่ใช่เขียวนะครับ จัดไปพิเศษนะครับ ลูกไม้ต้นนี้ 99 บาท 99 บาทเท่านั้นครับ
ต้นนี้นะครับเป็น
ลูกไม้ใบหอกครับ สวยมากๆเลยครับ ดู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 อู้ยิ่งซูมใกล้ยิ่งสวยนะครับ มีความด่างชัดเจนนะครับ มาก ๆเลยนะครับ เอาไปในราคาพิเศษเช้าวันนี้นะครับ เอาให้ไวนะครับ ลูกไม้ใบหอกต้นนี้นะครับ 89 บาทครับ จัดให้ FC ของเรานะครับไม้นะครับ
นี่นะครับเป็นลูก
นี่จัดให้เลยนะครับ เป็นใบกลมทรงถ้วยนะครับ เขามีความ เซอร์ไพรส์ตรงกลางด้วยนะครับ ยิ่งโตยิ่งมีความเซอร์ไพรส์นะครับ เป็นลูกไม้ผ่านะ ไม่ใช่ลูกไม้เมล็ดนะครับ เป็นลูกไม้ผ่านะครับ ชุดนี้ชุดแรกเลยนะครับ ที่จะแบ่งนะครับ ใครชอบสีแดงๆแบบนี้นะครับ นี่จัดไปเช้าวันนี้เลยนะครับ นี่ 80 บาทครับ 80 บาทเท่านั้นเองครับ
ต้นนี้นะครับ
เป็นศิลาหุ้มทองแผลงนะครับ นี่หลอดไม้เหลืองเลยนะครับ นี่ แต่ว่าใบนี้จะอมชมพูนะครับ เห็นไหมความด่างศิลาหุ้มทองยิ่งผ่ายิ่งสวยนะครับ นี่ก็ออกเหลืองทองนะครับ เอ้า จัดให้ศิลาหุ้มทองแผลงต้นนี้นะครับ เอาไปเพียงแค่ 180 บาทนะครับเรนูนครบอนเก่าที่หลาย
สวยมากครับ
ๆ คนกำลังตามเก็บช่วงนี้นะครับ นี่เรนูนครนี่ครับสวยมากเลยนะครับ นี่เอาไปเช้าวันนี้เลยนะครับ เรนู 99 บาทครับ สวยมากๆเลยครับเป็นลูกไม้นะครับ
ต้นนี้นะครับ
ด่างเหลืองสวยมากๆเลยนะครับ นี่ดูความสวยของเขานะครับ ดู ว้าวเลยนะครับนี่การันตีความงามนะครับ เอาเช้าวันนี้โปรโมชั่นพิเศษนะครับ ลูกไม้ต้นนี้เอาให้ FC สวนคุณกวางแชนแนลนะครับ พิเศษในราคาเพียงแค่ 89 บาท จริงๆผมว่าจะขาย 250 ลั่นปากไปแล้ว 89 ก็รีบจัดไปเลยครับ 89 บาทเท่านั้นเองครับ
สีต้นนี้นะครับ
มีชื่อว่าศิลาจักรพรรดินะครับ เป็นไม้มีหัวนะครับ สวยด้วยนะครับ นี่ความงามของเขานะครับ เอ้า เราจะปิด EP กันด้วยต้นนี้นะครับ ศิลาจักรพรรดิโปรโมชั่นเช้าวันนี้เลยนะครับ นี่จัดให้ FC สวนคุณกวางแชนแนลนะครับ เพียงแค่ราคา 329 บาท ศิลาจักรพรรดิสวยๆ บึ้มๆ อย่างนี้นะครับ นี่ดูความงามของเขาก่อนนะครับ เอ้า ฝากติดตามกดไลค์ Subscribe สั่นกระดิ่งกันด้วยนะครับสำหรับ EP นี้นะครับ แล้วก็ทุกๆ EP ที่ท่านช่วยกันแชร์นะครับ เราขอขอบคุณทุกท่านมากนะครับ ฝากติดตามด้วยนะครับสำหรับวันนี้ขอลาไปแล้ว สวัสดีครับ